น้ำหอมกดหนึ่งลิ้นจี่กดสองให้ร้อยเดียวอย่างเดียว อันนี้จะเป็นน้ำหอมปกติขวดละสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ลิ้นจี่ปกติสองร้อยเก้าสิบ น้ำหอมกดหนึ่งลิ้นจี่กดสองเดี๋ยวจะขายร้อยเดียวแค่สองนาทีอุ้ยขอบคุณค่ะพี่บีบี โอเคน้ำหอมเนาะอยากได้น้ำหอมกันได้เลยได้เลย พร้อมไหมอุ้ยเกินแล้วว่ะ เฮ้ยทุกคน คนกดหัวใจเกินแล้วอันนี้เป็นกลิ่นลิลลี่นะคะลิลลี่กอร์เจสก็จะดูแพงยูนิเซ็กผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้อันนี้สายหวานสีชมพูกลิ่นเจนนี่พร้อมจากขวดละสามร้อยเก้าสิบ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อม เอาสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะกดทัน ขอรีวิวด้วยนะซื้อไปแล้วมารีวิวใต้ตะกร้าให้เจนนี่ด้วยนะคะ พร้อมนะน้ำหอมเจนนี่ลิลลี่น้ำหอมเลิกคุยทั้งอำเภอ ตลอดเลยอ่ะพอพูดว่าจะขายร้อยเดียวคนขึ้นหมื่นทุกทีเลยแล้วเราก็แม่งต้องมานั่งขายละ
อะไร นั่นคือค่ะ
อ่าน้ำหอมเลิกคุยทั้งอำเภอค่ะ ของใครคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คือค่ะ
ของนาลี่กับของใครคะ
ของมันอันนี้หายของไหนอีก
และน้องชอบของใคร
ถ้าของมามี
อ่าน้องชอบสีอะไรคะ
สีตะอัน
ฟังหนูนะปกติหนูขายขวดละสามร้อยเก้าสิบนะคะแต่วันนี้นะคะหนูจะให้ราคาขวดละร้อยแต่ทุกคนที่กดตะกร้าต้องมารีวิวใต้ตะกร้านะคะรีวิวตามจริงได้เลยไม่ได้บังคับว่าต้องรีวิวแบบไหนคนที่กดนะคะเราจะเช็คไอ้นี่ได้นะเราจะเช็ค account ได้ถ้าสมมติว่าซื้อไปในราคานี้แล้วไม่มารีวิวต่อไปเราจะไม่ให้นะ พร้อม ถ้าพร้อมแล้ว ให้สองนาทีค่ะร้อยเดียวจากขวดละสามร้อยเก้าสิบบาท เริ่ม สองนาที จับเวลาค่ะ ตะกร้ามาแล้ว ให้สองนาทีนะ ทันก็คือทันไม่ทันก็คือจบเลยแม่ ทันก็คือทันไม่ทันก็คือจบเลย เป็นกลิ่นเจนนี่ลิลลี่นะคะสีน้ำเงินเป็นกลิ่นลิลลี่ว้าย
มาหออะไรอีกอะ
สิบห้าวิพันบ้าน
มาหอกับมามีอ่ะ
ทุกคนหนูแบบหนูเปลี่ยนใจแล้วหนูให้หนึ่งนาทีพอ มันมันเกินพันบ้านไปแล้วอะแล้วขวดละร้อยอะมันไม่ควรจะเกินพันบ้านนะ หนูให้หนึ่งนาทีพอ ไม่เกี่ยว ทุกคน ห้าสิบวิ อุ้ยตายแล้ว ทุกคนคือหนูตั้งไว้แค่พันบ้านนะ สี่สิบวิค่ะสี่สิบวิ น้ำหอมเจนนี่ลิลลี่อย่าลืมมารีวิวนะ ทุกคนตกลงตามนี้ไหม ต้องมารีวิวใต้ตะกร้านะ ได้ไหมคะ ได้ไหมเหลือสามสิบวิค่ะถ้าถ้าครบเวลาปุ๊บเอาตะกร้าออกเลยอุ้ยตายแล้วทุกคนไปสามพันบ้านแล้วว่า สั่งเลยอย่าลืมรีวิวใต้ตะกร้านะครับอย่าลืมรีวิวใต้ตะกร้านะ โอเคไหมสิบวิสุดท้าย ถ้าหมดเวลาแล้วคนยังไม่ต่ำจากหมื่นเดี๋ยวให้ลิ้นจี่ด้วยหนึ่งนาที จริงอยากให้ลองจริงๆค่ะการตลาดของเจนนี่ไม่มีอะไรมากค่ะถ้าคนเยอะก็ลดราคาค่ะ แค่นั้น ของหนูคือไม่ไม่ไม่ซับซ้อน หมดเวลาแล้วค่ะน้ำหอมขอตะกร้าออก ถ้าคนดูไม่ต่ำจากหมื่นนะคะหนูจะ ให้ลิ้นจี่ด้วยถือว่าทำการตลาดลดราคาให้ลิ้นจี่นะคะให้ไปลองกินเจ็ดซองอู้ยคนดู เก้าพันสามร้อย หมดแล้วคนดูไม่ถึง ถ้างั้นห้าแสนใจได้ไหมคะถ้าห้าแสนใจเดี๋ยวให้ด้วย จริงถ้าห้าแสนใจเดี๋ยวให้ด้วย ถ้าห้า คนดูไม่ถึงหมื่นไม่เป็นไรแต่ขอห้าแสนใจ ถ้าห้าแสนใจเดี๋ยวให้ลิ้นจี่ด้วยค่ะ อืม ห้าแสนใจภายใน ยี่สิบวิได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ถ้าถึงยี่สิบแล้วห้าแสนใจหนูให้ลิ้นจี่สิบสองแล้วปิดตาอ่ะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และถ้าหนูลืมตาปุ๊บห้าแสนนะปึ้งโอ้ห้าแสนใจ โอเค โอเคโอเคทุกคน ห้าแสนใจจริง ห้าแสนใจจริงด้วยโอเคค่ะ ซอง นี่ค่ะตอนนี้เป็นกล่องเล็กเจ็ดซอง ลิ้นจี่กล่องเล็กเจ็ดซอง อันนี้ขอให้นาทีเดียวนะทุกคน ปกติสองร้อยเก้าสิบนะคะ ปกติสองร้อยเก้าสิบ ให้ไปลองกินนะคะ และถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าคุ้มค่าก็กลับมาซื้อเป็นกล่องใหญ่ สามสิบ ซองแบบนี้ด้วย ลิ้นจี่วิตามินซีนะคะ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง วิตามินซีที่อร่อยและก็ดีมาก ตัวนี้ให้แค่นาทีเดียวนะคะ เป็นรสชาติใหม่นะคะ เป็นเหมือนส้มเจนเลยแต่เป็นรสลิ้นจี่ มาค่ะ เอาไปเลยหนึ่งนาทีจากสองร้อยเก้าสิบ ให้ร้อยเดียวสำหรับคนอยากลองค่ะ ให้หนึ่งนาที อืม เริ่ม หนึ่งนาทีเท่านั้น อุ๊ย สี่ร้อยบ้านแล้ว อุ๊ย ห้าร้อยบ้าน หกร้อยบ้าน
อืม
เจ็ดร้อยบ้านแล้วค่ะ ทุกคน เหลือ สี่สิบวินะคะ สำหรับใครอยากลองกินลิ้นจี่นะคะ กดในตะกร้าเลย แปดร้อยบ้านแล้ว เก้าร้อยบ้านและ หนึ่งพัน บ้าน เหลืออีก สามสิบ วินะคะ ตัวนี้สำหรับคนอยากลองกินลิ้นจี่นะคะ สำหรับคนอยากลองกิน ยี่สิบ วินะ เหลือ ยี่สิบ วิ หมดปุ๊บเอาตะกร้าลงปั๊บนะคะ หมดปุ๊บเอาตะกร้าลงปั๊บ อยากลองกินลิ้นจี่กดเลย สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง <laughs> จริงๆอ่ะ เวลาหมดอ่ะ ไม่ใช่ว่ากดไม่ได้นะคะ กดได้แต่จะเป็นอีกราคานะคะ อันนี้หนูแบบให้เวลาคนเยอะนะคะ ชอบลดราคา เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการตลาดที่เราไม่ต้องซื้อเลย เราก็นำเงินที่เราจะไปทำการตลาดอ่ะ ก็มาลดราคาสินค้าให้ โอเค เรียบร้อย หมดเวลาจ้า ขออนุญาตเปลี่ยน เอ้ย เอาตะกร้าลิ้นจี่ออกนะคะ ราคาเปิดบิลตรงนี้นะคะพี่ทุกอย่างเลยทั้งส้มทั้งลิ้นจี่ ขออนุญาตเอาตะกร้าลิ้นจี่ออกค่ะ ขอบคุณทุกคน กดกันช่ำเลย ขอซื้อส้มเจนแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเช็คสต็อกแป๊บเดียวอืม <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ ส้มเจนสิบขวบกินได้นะคะ วิตามินซีสิบขวบขึ้นน่ะกินได้ แม่ง่วงนอนหรือยังคะ
อืม
อืม
อืมเฮียต้องเธอ
โทรหาพี่แก้วค่ะ มามีเอาของ ไม่ได้โทรหาป๊าป๊าค่ะ
อืมอืม
พี่แก้วพี่ขอขาตั้งกล้องหน่อยค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ ครีมรักแร้หมดค่ะที่รัก โลชั่นไม่ได้นะ โลชั่นร้อยเดียวไม่ได้ พี่แก้ว ขอแก้วลิ้นจี่ด้วยนะ แก้วที่มันฝาสีชมพูอ่ะ ค่ะ น้ำหอมปล่อยไปแล้วค่ะ บอกแล้วว่าขายร้อยเดียวแค่อย่างเดียวนะคะ โลชั่นมีที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ร้อยเก้าสิบบาท โลชั่นน้ำหอมเนาะ ปกติ เอ่อ สามร้อยเก้าสิบ เจ้ายูเอ๋ย ยูนอนอยู่ค่ะพี่พี่ พี่พี่ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้ยูไปไหนมาไปกินราเมงมาใช่ไหมคะ ขอโปรส้มเจนหกสิบซองหน่อย โอ้ หกสิบซองเหรอ หกสิบซอง หกสิบซอง สี่ร้อยยี่สิบได้ไหม จากหกร้อยเก้าสิบ นับถอยหลังมิกฟุตแล้วแม่ ใช่ อีกสามวันมิกฟุตมาแล้ว ขอโปรลิ้นจี่ใหญ่ ว้า
อืม
ย น้องยังไม่นอนค่ะ ใกล้นอนแล้ว ขอเลขสามแม่ เธอ ส้มจัมโบ้อะ ปกติห่อแล้วหกร้อยเก้าสิบใช่ไหม ไม่เคยได้ขายแบบหกร้อยเก้าสิบเลย คือแบบว่า ขายราคาตามใจทุกคนตลอด นี่ ห่อใหญ่มาก
อืม
ห่อใหญ่มากค่ะ สวัสดี สี่พันห้าร้อย คนดูจ้า มิกฟุตจาก หกร้อยเก้าสิบ เปิดตัวให้ ห้าร้อยเก้าสิบ จริงๆมีตะกร้านะ มิกฟุตอะ สามร้อยแปดสิบ ได้ไหมแม่ <laughs> สามร้อยแปดสิบอะมันได้แหละ แต่ว่ากำไรอะมันน้อยเกินไปสำหรับห่อใหญ่ เข้าใจปะ คือจริงๆอะราคาที่สวยๆอะคือ สี่ร้อยเก้าสิบ เลยนะ จัมโบ้ หกสิบ ซองอะ ราคาที่สวยๆคือ สี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้แบบพูดจริงเลยทุกคน น้องกำลังนอนจ้ะพี่ๆ กำลังนอนครับ สวัสดีห้าพันบ้านค่ะ ห้าพันคนค่ะ ยูจินกำลังนอนค่ะ แม่เอาจึ้งจึ้งเดี๋ยว วันนี้ฉันจึ้งน้ำหอมไปแล้วเมื่อกี้ รู้ป่ะเมื่อกี้อีหนึ่งนาทีนะนะขายน้ำหอมได้ตั้งสามแสนแต่ว่ากำไรขวดหนึ่งตกไม่ถึงสิบบาทอะ คือด้วยน้ำหอมคุณภาพนั้นอะมันก็ไม่ควรที่จะราคาแบบนั้น ตัวนี้เป็นรสชาติใหม่นะทุกคนฝากซื้อฝากจิ้มกันด้วยนะลิ้นจี่ค่ะ ค่ะลูกค่ะค่ะแม่อยู่นี่ค่ะ แม่นอนกับลูกนะ ตะกร้ามิกฟูดหาย อ๋อ ใช่ใช่ใช่น้องบีกำลังแก้ไขอยู่ค่ะ มีโปรหนึ่งจะจัดให้ เอาละ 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 จัมโบ้ดูแลจะทำยังไง ที่คนแบบว่าจะรู้สึกคุ้มค่า จริงๆเรามีแก้วส้มเจนด้วย พี่แก้วมีแก้วส้มเจนปะ
อืมค่ะ
สีส้มอะ
ใช่
สีส้มนะไม่ใช่สีชมพูนะ
สีส้มไม่มี
อยู่ที่โกดัง
ใช่มีแต่สีชมพูค่ะ
อ๋อ เอางี้ ขอสายชาร์จด้วยค่ะพี่แก้ว เดี๋ยวจะให้แบบนี้ในราคาพิเศษ ส้มสามสิบซอง ลิ้นจี่สามสิบซอง แล้วก็แก้วแบบนี้หนึ่งใบ แบบเนี้ย เป็นเซตแบบนี้ เป็นเซตแบบนี้เอาไหม ให้สองนาทีเลย ได้ทั้งหมดหกสิบซอง ในราคาพิเศษ ปกตินะคะ ส้มเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ ลิ้นจี่สี่ร้อยเก้าสิบ เป็นแปดร้อยแปดสิบ แล้วก็แก้วตัวเนี้ย เราไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราให้ไปด้วยเป็นเซต ปกติแปดร้อยแปดสิบ เดี๋ยวจะให้กดเซตนี้นะคะ สองนาที สำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะคะ ใครไม่กดไม่เป็นไรนะ หนูไม่ได้เร่งนะคะ แต่ว่าหนูอะ คือด้วยความที่ตะกร้ามันเยอะเนาะ เราเวลาเราจะขึ้นขายเราต้องแบบเรียบเรียงให้ดี เพื่อความเข้าใจของลูกค้าไม่ให้คลาดเคลื่อนนะคะ ถ้าเรามีหลายตะกร้าเนี่ยเดี๋ยวจะมึนจะงงกัน เซตนี้หนูจะให้สองนาทีก็คือลิ้นจี่สามสิบซอง แล้วก็ส้มสามสิบซอง จากแปดร้อยแปดสิบ
อืม
เอาไปเลยที่
อืม อืม
สี่ร้อยห้าสิบแปด บาท พิเศษไลน์นี้นะคะ
อืม
ให้
อืมอืม
สองนาที จับเวลาค่ะ สองนาที ส้มหกสิบซองได้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ รู้แล้วว่าจะทำอะไรให้กับส้มหกสิบซอง ทุกคนตกใจแน่ นี่ค่ะ เซตนี้ได้แก้วด้วย สองนาที จาก แปดร้อยแปดสิบ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาททุกคน ให้ สองนาทีนะคะ ได้ทั้งลิ้นจี่ ได้ทั้งส้มเจน แล้วก็ได้ทั้งแก้ว ยูยูยืนยันตลอดว่าส้มเจนคืออร่อยมาก ใช่ไหมลูก
อืม
ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ให้ไปเป็นเซตแบบนี้ เอาแก้วไปด้วย แก้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ เซตนี้นะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ เหลืออีกหนึ่งนาทีทุกคนกดได้เลย ส้มลิ้นจี่แล้วก็แก้ว เซตนี้คือจาก แปดร้อยแปดสิบ นะคะ ตอนนี้ไปแล้ว สองร้อย เซต ทุกคนคือให้ราคาพิเศษคือ สี่ร้อยห้าสิบแปด บาทนะคะ อีก ห้าสิบเจ็ด วิ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เจ็บไหมคะ แม่ขอโทษนะคะ
อืม
แม่ไม่ได้ตั้งใจนะลูก ขอโทษค่ะ สี่สิบ วิสำหรับเซตนี้นะ ถ้าครบปุ๊บเดี๋ยวจะเอาตะกร้าลงนะคะ เดี๋ยวจะไปตะกร้าต่อไปให้ก็คือจัมโบ้ที่ทุกคนรอคอย ใช่ไหมคะ หล่นใส่หัวลูก สามสิบ วิค่ะ เซตลิ้นจี่ส้มเจน ลิ้นจี่ส้มเจนอย่างละ สามสิบ ซอง